สิบ ประเทศที่มีคนเดินทางไปท่องเที่ยวน้อยที่สุดในโลก ในยุคปัจจุบันที่มีผู้คนต่างหลงใหลในการท่องเที่ยว การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก เพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรม ธรรมชาติ และวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป แต่ยังมีอีกหลายประเทศที่ผู้คนไม่ค่อยรู้จัก หรือเดินทางไปเยี่ยมเยือน เนื่องด้วยปัจจัยต่างๆ เช่น การเดินทางที่ยากลำบาก ค่าใช้จ่ายที่สูง หรือขาดการประชาสัมพันธ์ทางด้านการท่องเที่ยว ตูวาลู หรือเดิมเป็นที่รู้จักกันในชื่อหมู่เกาะแอลลิส เป็นประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ตูวาลูเป็นประเทศอิสระที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลก เนื่องจากมีความสูงต่ำ เกาะที่ประกอบเป็นประเทศนี้อาจจะเกิดปัญหาถ้าระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต ซึ่งการเดินทางมาตูวาลูนั้นค่อนข้างลำบาก จึงทำให้คนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศนี้ได้น้อย มอนเซอรัต ดินแดนโพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรในทะเลแคริบเบียน เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม แต่การปะทุของภูเขาไฟในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของการท่องเที่ยวเกาะไปมากๆ ในปัจจุบัน มอนเซอรัตก็ได้เริ่มฟื้นฟูการท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่ แต่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนน้อยอยู่ดี นาอูรู ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่เพียง ยี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร และมีประชากรประมาณ หนึ่งหมื่น คน ที่นี่ ทุกคนจะได้พบกับหาดทรายขาวละเอียดที่รายล้อมไปด้วยสวนปาล์มน้ำทะเลสีฟ้าคราม แต่การเดินทางมาที่นี่ยากลำบากจึงทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวน้อยมาก ซานมาริโน ประเทศเมืองในทวีปยุโรปที่มีพื้นที่เพียง หกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ สามหมื่นสามพัน คน ซานมาริโนเป็นประเทศที่เล็กที่สุดเป็นอันดับสามของโลก และตั้งอยู่ในหุบเขาที่ล้อมด้วยประเทศอิตาลี ทำให้การเดินทางไปยังซานมาริโนนั้นค่อนข้างยากลำบากเลยทีเดียว นครวาติกัน ประเทศเมืองในทวีปยุโรป มีพื้นที่เพียง ศูนย์จุดสี่สี่ ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ แปดร้อย คน นครวาติกันเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก แต่จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนนครวาติกันนั้น ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้ว เนื่องด้วยพื้นที่ที่เล็กและจำนวนประชากรที่น้อย แต่เป็นเมืองที่สวยเมืองหนึ่งเลยทีเดียว หมู่เกาะโซโลมอน ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร มีประชากรถึง เจ็ดแสน คน โซโลมอนเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ การเดินทางไปยังหมู่เกาะโซโลมอนนั้นค่อนข้างยากลำบาก เนื่องจากไม่มีสนามบิน ต้องเดินทางโดยเรือและเหมาเครื่องบินไปเท่านั้น ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้น้อย หมู่เกาะมาแชล ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน คน หมู่เกาะมาแชลนั้นเป็นประเทศที่มีชายหาดที่สวยงามมากๆ และเป็นแหล่งดำน้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด แต่การเดินทางไปยังหมู่เกาะมาแชลนั้นก็ลำบากเหมือนกัน เนื่องจากไม่มีสนามบิน ต้องเดินทางโดยเรือเท่านั้น หมู่เกาะไมโครนีเซีย ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร มีประชากรถึง หนึ่งแสน คน หมู่เกาะไมโครนีเซีย เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรม และประเพณีที่หลากหลาย หมู่เกาะไมโครนีเซียเป็นประเทศที่สวยงามประเทศหนึ่ง แต่ด้วยการเดินทางมาที่นี่เป็นการเดินทางที่ยากลำบาก จึงทำให้คนเข้ามาเที่ยวที่นี่ได้น้อย หมู่เกาะตองกา ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ตองกาเป็นประเทศที่มีชายหาดที่สวยงาม และแหล่งดำน้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่หนึ่ง แต่การเดินทางไปยังตองกาก็ลำบากเช่นกัน ตองกามีพื้นที่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน การเดินทางที่นี่ทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้น้อย วานูอาตู เป็นประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่ประมาณ สองพันสี่สิบ ตารางกิโลเมตร มีประชากรถึง สองแสนแปดหมื่น คน วานูอาตู เป็นประเทศที่มีชายหาดที่สวยงามและแหล่งดำน้ำที่อุดมสมบูรณ์ วานูอาตู เป็นประเทศหมู่เกาะที่มีเสน่ห์ประเทศหนึ่ง แต่ด้วยการเดินทางที่นี่ค่อนข้างลำบาก จึงทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ได้น้อย ประเทศที่มีผู้คนเดินทางน้อยที่สุดในโลกเหล่านี้ ล้วนมีเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่รอให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆมาสัมผัสกัน แม้จะเดินทางยากลำบาก แต่หากมีโอกาส พวกเขาก็อยากให้พวกเราเดินทางมาสัมผัสเมืองของเขาไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เรื่องราวดีๆที่มาแชร์ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่